สวัสดีค่ะ นุ้ยนะคะ นุ้ย Suchittra นะคะ วันนี้นุ้ยนึกขึ้นได้นะคะ ว่า เอ๊ะ บางคนอะ อยากจะเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้น บางคนอยากจะให้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ไม่รู้จะเริ่มต้นที่ไหน ไม่รู้จะทำยังไงดี เหมือนมันทุกข์รอบด้านแปดทิศ <laughs> เขาเรียกว่าทุกข์แบบไม่รู้จะทุกข์ยังไงนะคะ นุ้ยจะให้เคล็ดลับดีๆหนึ่งเคล็ดลับนะคะ ที่คุณสามารถทำได้ตอนนี้เลยค่ะ คือการเปลี่ยนคำพูด มันอาจจะยากนิดนึงนะคะ ในการเปลี่ยนคำพูด แต่คุณต้องรู้สึกว่าคำพูดเนี้ยมันรู้สึกดีสำหรับคุณ ที่จริงอ่ะคำพูดเนี่ยเป็นอะไรที่ที่สะท้อนตัวคนนะคะ ที่สะท้อนตัวของคุณเอง ดังนั้นนุ้ยถึงย้ำนักย้ำหนาในการพูดนะคะ ในการพูดเนี่ยค่ะนะคะ ว่าเราอ่ะควรพูดในสิ่งที่ดีเนาะ มีคนพูดไม่รู้ศาสนาทุกศาสนาเขาก็พูดนะคะว่าให้เราเนี่ยพูดในสิ่งที่ดี มองโลกในแง่ดีนี่แหละค่ะ มันเป็นการเริ่มต้นที่ง่ายๆที่ทุกคนทำได้เลยนะคะ วันนี้นะคะนุ้ยก็มีร้อยแปดประโยคร้อยแปดคำพูดนะคะ ที่จะสร้างให้คุณอ่ะเปลี่ยนชีวิตไปทีละหน่อยนะคะ สามารถทักมาได้เลยนะคะ ทักมาไลน์แอดนุ้ยได้เลยนะคะ นุ้ยจะมีคำพูดเด็ดๆ คำพูดดีๆ สร้างกำลังใจให้กับตัวเองนะคะ ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ซึ่งไม่แพงเลยสำหรับทุกคนที่อยากจะเปลี่ยนชีวิต มันสามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณได้นะคะ ยังไงก็ขอวันนี้ขอให้ทุกคนพบแต่ความโชคดีนะคะ แล้วก็มีความสุขค่ะ ขอบคุณนะคะ